กรี๊ดหนักมากนนกุลชานนท์แอปทักษอรควงคู่ออกงานหวานฉ่ำด้านแฟนๆแห่กดใจรัวๆ ทำเอาภาพนี้โกยยอดเป็นแสน บอกได้เลยว่าเป็นคู่ที่แฟนๆแห่รอลุ้นเลื่อนสถานะใช้เข้าแฟนกันแบบจริงจังสักที สำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นแอปทักษอรและนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างนนกุลชานนท์ ที่ต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนนี้วันที่ 18 ธันวาคมเป็นตอนแรกของเรื่อง หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ลงจอ on air ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำเอาแฟนๆที่ได้รับชมทำเอาฟินจิกกันหมอนขาดเลยทีเดียว นนกุลโพสต์ช็อตหวานคู่แอปทักษอรล่าสุดนนกุลก็ได้ควงคู่แอปออกงานยูนิเซฟ Blue Carpet ซึ่งมาในลุคเรียบหรูดูแพง สวยหล่อเหมาะสมแบบสุดๆ พร้อมระบุเชิญชวนแฟนๆให้รับชมซีรีส์ของทั้งคู่เอาไว้ว่า ฝากน้องเชนกับพี่หญิงด้วยนะครับ คืนนี้ 20.30 GMM 25 ครับ See you tonight 20.30 at GMM 25 22.30 ทาง VIU เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหารักด้วยใจเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Find Yourself งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์กรี๊ดกราดกันสนั่น IG อาทิไม่ค่อยจะโพสต์แต่พอโพสต์ทีนึงคุยได้เลยค่ะ ขอรถพยาบาลด่วนนนละครน่ารักมากน้องเชนคือมีเป้าหมายในการเลือกที่ฝึกงานชัดเจนมาก ไม่รู้ว่าชอบบริษัทหรืออยากอยู่ใกล้พี่หญิงนะ อะไรกรี๊ดกำลังมาขนาดนี้ปั่นทวิตให้กระจุยไปเลย หน้าจอกันทั้งบ้านเลยค่ะมี5เครื่องเปิดครบทุกเครื่องเลยค่ะคุณแม่คุณยายกรี๊ดสัตว์สลั่นบ้านเลยค่ะ งืออรูปคู่น่ารักหูยอะไรกรี๊ดแดดเป็นต้น